ไปแล้วเนี่ยนะคะเรียกได้ว่านักแสดงอยู่กันครบเลยทั้ง ยี่สิบ ท่านไม่ว่าจะเป็นคุณยาย่าคุณณเดชน์คุณหมากคุณคิมเบอร์ลี่คุณบอยปกรณ์คุณมาร์กี้คุณเกรทวรินทร์คุณแมทภีรนีย์นะคะเยอะแยะมากมายแล้วก็มีการซ้อมแบบเดี่ยวบ้างซ้อมแบบคู่จิ้นกันบ้างนะคะแล้วก็บรรยากาศเมื่อวานเนี่ยซ้อมกันไปแล้วก็มีบางคนซ้อมอยู่บางคนที่ยังไม่ได้ซ้อมก็รอข้างล่างก็มีการส้มตำกันบ้างพักผ่อนกันบ้างเฮฮากันไปนะคะก็อันนี้เนี่ยอยากจะให้ติดตามกันแน่นอนไม่อยากให้พลาดกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะเมื่อเมื่อวันนั้นนี่ก็มีการเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับคุณเกรทวรินทร์กันด้วยนะคะเพราะว่าเป็นวันเกิดของคุณเกรทแต่ด้วยความที่ว่าไม่ได้มีใครเตรียมเค้กได้ทันหรือว่าเทียนได้ทันเนี่ยนะคะก็สังเกตดูดีๆที่เค้กและเทียนค่ะเอาเทียนมารวมกันเหมือนอย่างกับเทียนพรรษานะคะไปชมกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะก็เกรทเรียกได้ว่าเกรทเขาก็ปลื้มใจมากนะคะกับ การเซอร์ไพรส์วันเกิดในปีนี้นะคะอายุก็เพิ่งจะ ยี่สิบห้า ปีก็บอกว่าอยากได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดก็เดี๋ยวค่อยไปติดตามน้องเกรทกันว่าอยากได้อะไรแต่ว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะอย่าพลาดเลยงานในวันนี้เต็มที่แล้วก็มีเซอร์ไพรส์กันมากมายเลยทีเดียวค่ะ
อืม
เพิ่งเลยเบญจเพสมาปีหนึ่ง
ดีมากดีงาม
ถือว่าดีครับ
อยากได้อะไรพิเศษไหมคะพี่เกรท
เออ <laughs> ไม่มีเมียเลยครับ
อะไรยังไม่มีเมีย
เราเราเราเล่น
อยากมี
ไม่รีบครับไม่รีบ
อ๋อไม่เรียกโอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ